สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะสแตม Power Ranger Talk Talk นะครับผมการเล่นเกม Power Ranger Legacy War นะครับ ในวันนี้เนี่ยตัวละครที่เราจะมาเล่นนะฮะ จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่แซกเทเลอร์นะฮะ ที่มาในรูปแบบของ Dragon Sword Power นะฮะเป็นแซกที่ใส่เกราะ Dragon Shield นะครับผม เป็นแซกที่อยู่ในทีวีซีรีส์ตอนสุดท้ายของซีซั่น1นะครับมันอะไร Oyster นี่แหละ นะครับเกี่ยวกับหอยนางรมปีศาจหอยนางรมนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะเป็น original scene ที่เกิดขึ้นเฉพาะในฝั่งของ Power Ranger นะครับ ฝั่ง จูเรนเจอร์น่าจะไม่เคยมีนะฮะ ตัวของ Black Ranger ที่ใส่เกราะ Dragon Ranger นะฮะ ก็ ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ เพราะว่าผมว่ามันเล่นยากนะครับผมแต่ว่าไหนๆก็ เราจะได้เล่นให้ครบต้องเล่นให้ครบตัวนะฮะ จะได้ครบซีรีส์ไป จริงๆวันนี้เนี่ยจะกะว่าคงไม่ได้อัดนะฮะ เพราะว่าไปโรงพยาบาลมาไม่สบายนะฮะ ก็ แต่ว่าพอได้ไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปฉีดยามาแล้วเนี่ยก็เอ๊ะ ยังไหวนะไหวอยู่ก็ไหวอยู่ก็อัดดีกว่านะครับผม จะได้ไม่ขาดช่วงนะฮะไม่ค่อยชอบให้ซีรีส์ที่แบบตัวเองทำเป็นกิจจลักษณะ มันชะงักนะฮะมันรู้สึกไม่ค่อยดียังไงไม่รู้ โอ้ เจอคนเวียดนามแน่เลยนะฮะชื่อนี้ โอ้ใช้ได้เลยนั้นอยู่ หุยจะฟับจะคลิปฮอปคิโด เป็นฮิปฮอปคิโดที่เหมือนอะไรนะเหมือนพัฒนาไป อีกหนึ่งเวอร์ชันนะฮะเพราะว่าถ้ามันจะ พริ้วกว่า ปกตินะครับ เฮ้ยฟับเรียบร้อยนะฮะเต็มหน้า นี่ นะครับผมตัวของแซกเวอร์ชันนี้เนี่ย เคยปรากฏอยู่ใน comic ด้วยนะฮะเป็น comic ชื่อว่าตอน Forever Black นั่นเองนะครับผมเป็น Forever Mighty Morphin Black นะจะรวม Mighty Morphin Black ของแต่ละจักรวาล Multiverse เนี่ย มา อยู่ในอะไรนะ มาอยู่ในตอนพิเศษ ที่รวมทีมของ Mighty Morphin Black จัดการกับสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่า Krypton Cryptis นะฮะ เป็นสัตว์ประหลาดที่สามารถล้างโลกได้เลยนะแปลกมากเลยพลังถ้ามหาศาลขนาดนั้น ไม่รู้ทำไมถึงจัดการแค่ตัวของอดัมปาร์คใน Earth ดันไม่ได้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เนาะเพราะว่าขนาด Ranger 4-5 คนอัดเล่นเรียบเลยอะแต่ว่าตัวของ แค่ แซกคนเดียวเอ้ยแค่อดัมคนเดียวทำไมจัดการไม่ได้ทำให้เรียกพวก Ranger คนอื่นมาได้ นี่คือสิ่งคืออีเวนต์เนี้ยถ้าเกิดเราไม่นับว่ามันเป็นแค่อะไรนะเป็นแค่ตอน special เฉยๆนะฮะ ถ้าเรามองมันว่ามันเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งของจักรวาล Power Ranger นะคุณจะเห็นได้เลยนะฮะว่าพลังของ Morphin Grid อ่ะมัน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรดิ มันอนันต์นะมันเป็นแบบพลังที่แบบทำได้ทุกอย่าง นะครับผม ใช้ขอความช่วยเหลือจากต่างมิติก็ได้ ส่งต่อพลังให้คนอื่นก็ได้ แล้วก็มีแบบอะไรนะ อุปกรณ์แปลงร่างหลายๆชิ้น สามารถเข้าถึงพลังเดียวกันได้ แบบเนี้ยโอ้แบบ Morphin Grid เนี่ยมันแบบพลังแบบ คือทุกอย่างคือชีวิตถ้าเกิดแบบเป็น Star Wars ก็ไปแบบเป็น Force ได้เลยมั้งก็คือทุกอย่างเกิดมาจาก Morphin Grid แล้วก็ Morphin Grid เนี่ยสามารถเป็นได้ทุกอย่าง ให้กับจักรวาล Power Ranger นะฮะก็ง่ายดีนะครับผมเพราะเราจะเล่นได้แบบมุกเราจะใช้อะไรก็ใช้มุกเนี้ย Morphin Grid นะทำอย่างนั้นนะ Morphin Grid ทำแบบนี้นะครับผม สิ่งที่ ต้องรู้อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปให้แบบจริงจังนะฮะว่าจริงๆแล้วจักรวาลของ Power Ranger เนี่ยมีมาทั้งหมดกี่ Earth นะครับผมเพราะว่า วุ้ยมันนานับอนันต์มากเลยนะเพราะว่าตอนแรกเราเข้าใจว่าจักรวาล Power Ranger มันแบ่งย่อยออกเป็นแค่Earth หลักเนาะของฉบับทีวีซีรีส์นะฮะเราจะนับของทีวีซีรีส์เป็นหลักก่อนทีวีซีรีส์เนี่ยมันจะนับเป็น Earth หลักเนาะแล้วก็มีของพวก Dino Charge แล้วก็มีของพวก RPM ใช่ไหมตอนแรกเขาจะมีแบบนี้แต่พอมี comic ขึ้นมาเท่านั้นแหละโอ้โห นอกจากมีเรื่องของ multiverse แล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของเรียกว่าอะไรนะ เรื่องของแบบ ไทม์ไลน์ด้วย time zone แบบ คุณไม่ได้ไปแค่ multiverse ของตัวเองอ่ะคุณไป multiverse ของคนอื่นแล้วก็ไปแบบ ช่วงเวลาของคนอื่นด้วยอย่างใน Shattered Grid อ่ะที่มันอะไรนะผลของตัวของลอร์ดดาคอนนะฮะที่ไปยุ่งวุ่นวายกับ Morphin Grid อ่ะทำให้ไทม์ไลน์แต่ละไทม์ไลน์มันแตก นะฮะไทม์ไลน์เดียวกันเนี่ยมันแตก นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็น Ranger จากแต่ละไทม์ไลน์โผล่มาเจอกันได้ คือเขามันก็เหมือนแบบเหมือนร่วมทีมอะไรนะเหมือนร่วมทีมอเวนเจอร์ นั่นแหละนะฮะแต่ในอเวนเจอร์ อะไรนะ Endgame นะครับผมมันไม่ได้แบบ โอ้ชนะอีกแล้ววันนี้ฟอร์มดีฮะคือมันไม่ได้เป็นแบบ ไทม์ไลน์คู่ขนานขนาดนั้นแต่มันจะเป็นแบบไทม์ไลน์เดียวกันนี่แหละจักรวาลเป็นเส้นตรงเป็นวงคือผมเคยพูดว่าจักรวาลเป็นวงกลมก็จริงแต่อันนี้จะอธิบายง่ายๆก็คือ มันพอไปยุ่งวุ่นวายกับไทม์ไลน์เงี้ยแทนที่ไทม์ไลน์มันจะแบบวิ่งเป็นวงกลมธรรมดาใช่ไหมมันกระจายครับ มันกระจายแบบเป็นชิ้นๆเลยแตกเหมือนเอาแก้วโยนลงพื้นแล้วแก้วแตกอะไรเงี้ย พอแก้วแตกปุ๊บ Ranger แต่ละคนก็แต่ละไทม์ไลน์ก็มาหากันได้โดยที่ไม่มีผลอะไรขึ้นมาต่ออนาคตนะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีที่เขาทำออกมาได้ขนาดนั้น นะครับก็ต้องรอดูนะว่าต่อไปเนี่ยหลังจากที่ Power Ranger เขา reboot ไปแล้วเนี่ย มันจะ เริ่มนับจักรวาลไหนจะอยู่ในจักรวาลนี้ไหมหรือจะเป็นจักรวาลใหม่ไปเลยแบบในหนังของปี 2017 หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะฮะก็เดี๋ยวต้อง มารอดูอีกทีเอาไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิป ให้ฟังแล้วกันนะครับเอาเป็นสักอาทิตย์หน้าดีไหมถ้าอาทิตย์นี้ผมหายป่วย อาทิตย์นี้จะลง comic ให้อ่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ข่าวสารนั้นเนี่ยเอาไว้ลงอาทิตย์หน้าแล้วกันเนาะเอาไว้ลงสักวันพฤหัส พฤหัสไม่ได้พฤหัสผมมีจะลง อ๋อเราลงอาทิตย์นี้เนาะ ของเล่นที่ชอบ10อันดับแล้วก็ของเล่นที่เกลียด10อันดับเราจะลงไว้อาทิตย์นี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าลงได้แหละไม่น่าติดอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะลงให้ว่าแต่ละ multiverse ของจักรวาล Power Ranger มันมีใครยังไงบ้างใครอยู่ Earth ไหนเนื้อเรื่องที่จักรวาลที่เกิดขึ้นอยู่ใน Earth อะไรก็เดี๋ยวเอาไว้ รอติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้านะครับโอ้โห สู้ไม่ไหวเลยโหดมาก เพิ่งโม้ไปเองว่า วันนี้ชนะฟอร์มดี ไม่ดีอ่ะอย่างเงี้ยเละเทะฮะตุ้มเป๊ะ เอา เฮ้อ โอ้โห โหดจริงๆ เล่นไปจะเงียบนะฮะลุ้นอ่ะแพ้แล้ว1ตรานะครับผมชนะ3แพ้1มา ขออีก1ตาขออีก1ตานะฮะ แหมเท่จริง เพราะเซ็กเทเลอร์ของเรา เมื่อกี้เล่าค้าง <laughs> เมื่อกี้เล่าแล้วก็ลืมตัวเองว่าเล่าไปแล้ว นะครับผมก็เมื่อกี้ที่เล่าถึง multiverse น่ะใน Forever Mighty Morphin Black อ่ะตัวของแซ็กเทเลอร์เวอร์ชันที่ใส่เกราะ ก็โผล่เข้ามาอยู่ในตอนนั้นด้วยนะฮะเป็นเรียกว่า มันต้องมีจักรวาลหนึ่งที่ แซ็กเทเลอร์ต้องโดนดึงมาสักแวบหนึ่งอ่ะในฉบับทีวีซีรีส์นะครับหรือไม่ก็ต้องเป็นโลกจักรวาลคู่ขนานไปเลยเอาไว้เดี๋ยวผมจะมาเล่า ให้ฟังอีกทีเดี๋ยวผมตอนแรกผมลืมไปแล้วนะว่ามันมีหัวเล่มไอ้ Forever Mighty Morphin Black เนี่ย แต่พอเมื่อกี้พูดขึ้นมาปุ๊บก็เลยนึกออกตายฮะตอนแรกจักรวาลที่เรากะจะเล่าเนี่ยมีอยู่ประมาณแค่ 5-6 จักรวาลแค่นั้นเอง พอมานึกถึงจักรวาลเนี่ยโอ้โหตายกู มาเพิ่มอีกเพียบเลยนะฮะไม่เป็นไรเพิ่มก็เล่าไปนะครับผมจะได้ แชร์ความรู้กันมันไม่ได้มีแค่ Earth แบบ comic จากบูมด้วยนะมันมีจาก comic จากสำนักพิมพ์อื่นอีกนะฮะ เพราะว่าจักรวาล Power Ranger เนี่ยก่อนที่จะให้บูมเขียนเนี่ยเขียนมาหลายคนเลยนะเดสนงดิสนีย์ก็เคยเขียนนะครับผม ก็เลยต้องแบบโอ้ มีหลากหลายไปหมดนะฮะโอ้เต็มหน้านะฮะ โคตรเท่เลยนะครับแซ็กเทเลอร์ นะฮะแหม หล่อจริงๆ ก็ประมาณนี้นะฮะวันนี้ชนะไป4ตาแพ้1ถือว่าเป็นวันที่ฟอร์มดีมากนะครับผมหรือว่าผมป่วยไม่รู้มันก็เลยฟอร์มดีนะฮะ นะครับผมก็น่าจะจบแล้วนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Power Ranger Talk Talk ได้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะฮะอยากให้เล่นตัวไหนคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเพราะว่าผมก็เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยแหละแล้วก็จะไล่แบบ ซีรีส์ไปหรือว่าถ้าเกิดช่วงนี้ตัวละครไหนมันเด่นผมก็จะเอาตัวนั้นเอามาเล่นแล้วกันนะฮะ แต่ถ้าเกิดมันมีตัวไหนที่ผมมีแล้วผมยังไม่ได้เล่นเนี่ยอยากดูตัวนั้นก่อนก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับจะได้เอามาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ